รถขุด Komatsu PC ยี่สิบแปด ยู ยู คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถขุดขนาดเล็กกลางสภาพดี พร้อมใช้งานทันทีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆ ไม่มีการผ่านการใช้งานในไทยมาก่อน จึงมั่นใจได้ว่าทุกชิ้นส่วนยังคงสภาพเดิมจากโรงงานและไม่ได้ผ่านงานหนักใดๆ ทั้งสิ้นตัวถังและระบบต่างๆ ได้รับการตรวจสอบและเก็บงานมาอย่างพิถีพิถันด้านเครื่องยนต์ รถคันนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบรุ่นทนทานเดินเรียบ ให้แรงบิดดีเยี่ยม เหมาะกับการขุดหนักและการยกตักวัสดุได้สบายๆ ตอบโจทย์ทั้งงานขุดบ่อ งานปรับพื้นที่ งานวางท่อ หรือแม้แต่งานก่อสร้างไซส์เล็กที่ต้องการความคล่องตัวสูง ระบบไฮดรอลิกใช้ปั๊มเฟืองคุณภาพสูง ดูแลง่าย อะไหล่หาไม่ยาก ผสานเข้ากับ control ลูกหมากที่บังคับ นุ่มมือ ตอบสนองเร็ว ลดอาการกระตุกขณะขยับแขนขุด ช่วงล่างของคันนี้ใช้แทร็กยางสภาพสวยพร้อมใช้งาน ยางหนาแน่นเกาะพื้นดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นพื้นปูน ถนนลาดยาง พื้นดิน หรือพื้นที่ลาดเอียงก็เอาอยู่ อีกทั้งยังติดตั้งใบดันดินมาให้ทันที ช่วยให้ปรับหน้าดินและเกลี่ยพื้นหลังขุดเรียบเนียน ลดขั้นตอนและแรงงานคน รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นคันนี้ยังมีบูมสไลด์ทำให้สามารถเลื่อนแขนขุดซ้ายขวาได้โดยไม่ต้องเคลื่อนรถ ช่วยให้ทำงานข้างกำแพง หรือข้างอาคารได้แม่นยำ ความคล่องตัวของรุ่นนี้โดดเด่นด้วยระบบท้ายสั้น ซึ่งรถสามารถหมุนตัวได้ในพื้นที่แคบ โดยที่ตัวถังท้ายไม่ไปชนสิ่งกีดขวาง เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกเมื่อต้องทำงานติดขอบอาคารหรือรั้วสวน นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าส่องสว่างพร้อมใช้งาน ทำให้สามารถทำงานในช่วงเช้ามืดหรือเย็นย่ำได้อย่างต่อเนื่อง คันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง สี่พันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าชั่วโมงน้อยมากสำหรับรถนำเข้าญี่ปุ่น ความน้อยของชั่วโมงใช้งานยืนยันได้ว่าระบบเครื่องยนต์และไฮดรอลิกยังมีอายุการใช้งานเหลืออีกยาว ทนทานต่อการใช้งานหนักในอนาคต แม้จะใช้งานต่อเนื่องทั้งวันก็ไม่กังวลเรื่องกำลังตก เพื่อความพร้อมใช้งานในระยะยาว ทางบริษัทได้ เปลี่ยนเบาะใหม่ เพิ่มความสบายในการนั่งขับนานๆ และพ่นกันสนิมรอบคัน เพื่อปกป้องตัวถังจากสภาพอากาศร้อนชื้น พร้อมทั้งทำสีใหม่ทั้งคัน ให้รถดูสวยสดสะอาด เหมือนรถใหม่ออกจากโรงงานญี่ปุ่น สรุปแล้วรถขุด Komatsu PC ยี่สิบแปด ยู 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 คันนี้คือรถขุดขนาดกระทัดรัดที่ให้ทั้งพละกำลังและความคล่องตัวสูง ทุกระบบผ่านการเก็บงานอย่างละเอียด พร้อมใช้งานได้ทันทีในราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้น หากคุณกำลังมองหารถขุดที่ครบเครื่อง คุณภาพดี สภาพสวย พร้อมลุยทุกงาน อย่าพลาดคันนี้ครับ สนใจดูรถจริงทดลองขับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัทของเรา เรายินดีให้คำแนะนำพร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศ ถึงหน้าบ้านคุณทุกจังหวัด รีบจับจองก่อนจะมีคนจับจองไปก่อนนะครับ